3 นักเรียนเชียงคานวิทยามานะตะวันชิน เจมส์จิรายุ โบเมลดา ไอซ์พาริส ตื่นเต้นหนักได้เจอไอดอลในดวงใจ ผู้ประกาศข่าวพนิดาพี่เอ๋พรทิพย์ที่มามอบทุนการศึกษาให้ ทั้ง 3 คนสวม inner เด็ก 15 ที่มีความหวังตาโตเนื้อเต้น แข่งชิงทุนเข้าโรงเรียนอินเตอร์เต็มที่ค่ะ
เราต้องการทุนการศึกษาเพื่อให้ผู้หญิงคนนี้คนเดียวเลยครับ ผู้ชายสองคนเนี่ยชิวๆยังไงก็ได้ เราจะได้ไปหรือไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไร
แต่ความฝันของตะวันก็อยากให้เราสามคนไปด้วยกัน
ถ้าเกิดตะวันฝันอย่างนี้เราก็ต้องทำให้ได้
เป็นจุดตัดสินของตัวละครตะวันมานะและชินนะครับผม
อีกหนึ่งฉากทุ่มเทเพื่อให้ได้ทุนทั้ง 3 นักเรียนเจมส์โบไอซ์ต้องช่วยกันถ่ายคลิปอาชีพในฝันส่งประกวด โบอยากเป็นนักข่าวหนุ่มไอซ์ลงทุนนอนบนพื้นเป็นช่างภาพ เจมส์ถือโฟมบิ้วแสงเพิ่มออร่า แถมซ้อนจักรยานถ่ายคลิปให้ แล้วเป็นคู่ซ้อมมวยให้ไอซ์ที่อยากเป็นนักมวย หนุ่มเจมส์อยากเป็นอะไรมาติดตามในโลกหมุนรอบเธอค่ะ
โอ้นี่ใช้แรงเยอะตั้ง
ใช้ทั้งแรงใช้ทั้งสมองเนาะ
เหนื่อยมากก็ใช้
ต้องใช้พลังงานเยอะครับ
นี่เขาอยากเป็นทุนนักกีฬา
วันนี้ก็ ใช่ฮะแล้วก็มีคุณตะวันฮะอยากได้ทุนเป็นนักข่าว
ทำไมดูหอบ
คือคนรับ ก็แย่อยู่ครับ
คลิปเราก็จะเป็นแบบนักข่าวสวยๆอะไรเงี้ย
ฝากด้วยนะครับผมกับเรื่องโลกหมุนรอบเธอนะครับผม